โอ้ยนางกำลังหยิบเลยนะคะ ใส่ปากแล้วอีบัดเนี้ยโอ้ยอย่าอ้ากว้าง
ไม่เป็นไรวันนี้อิ่มไหมมาเอาจริง
อย่าเออ อย่าอ้ากว้างไหลอืม
ถ้ายายไอ้นั่นยายจะถ่ายแต่อิน
มาเพื่อนหนองหิมมันนั่นแม่
เอ้ยคุณยายก็ห่วงแต่พี่อิ่ม
เหนื่อย
พี่อิ่มฝากความคิดถึงทุกคนด้วยว่าจะโทรมาเมื่อเช้า
จริงเหรอบอกเขาไม่เอาเฟืองมา
จะ เขาเลิกงานพอดี
อย่าพาแค่ติด
ที่จ่ายมา
นะ ยังไม่ได้กดเลย
เฮากินก่อนเลยน้องติ๊กซุ่มท้ายลูกก็ปล่อยให้ไป
อืมรอยไปเลย
โอ้ยกำลังอ้าปากอีกแล้วยาย ยายนาง
เอาคันบ่กินบ่อ่ามันสิเข้าได้จังไดเนาะ
เอาเธอถ่ายวิดีโอหรือถ่ายอะไร
ฮะ
อืม
ถ่ายวิดีโอเหรอ
อีนี่มาดิ
ถ่ายวิดีโอ
อีนี่ โอ้แม่ขอเฮีย เรื่องเฮ็ดอย่างน้อเวลาไปยืน
กินสิบ่อ้าปากเดี๋ยวใส่ทางไหน
บอบอบอ
อืม
อ้าคุ้งกว้างโลด
อืมเขาเขาให้ดมเอา
เส้นแซ่บค่ะเส้นแซ่บ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้เผ็ดอยู่เด้อ
แซ่บนะคะ
แซ่บเบิดเมี่ยง
โอ้ยคนบอกแซบยังไม่ได้กินเลยถ่ายยังถือกล้องอยู่เลยบอกว่าแซบประสาน
แซ่บเมิดเมียงเพิ่นว่า
อ่าอ่าอีกแล้ว
อืม
อ่าอ่ะ อ่าอ่ะสิล่ะ
งับเอองับไปถูกเด้อ
อ่าอ่า กินอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปลา เต็มปากเลย
อืมไปดูเลยนะฮะ อืม คนตกห้ามมาแล้วน้องหลองมา
อลิซาไปไหนอลิซาไหนไปกินข้าว
น้องหลองก็ตกอยู่นี่
เอาลิซ่าไปเปลี่ยนเอ่อเสื้อผ้า เดี๋ยวเอากระเป๋าไปเก็บไว้ต้มแซ่บไหม อืม
แม่ว่าต้องสร้างดอกแล้วเช็ดโอเคค่ะ
ยายเอากี่เอากี่ตัว
ตอนนี้นักพนักงานเสิร์ฟมาจากแถวคุกซาง
ปลาต้มแซ่บเนี่ย
อืมเขาไม่ได้ต้องแซ่บหรอกโป๊แตกหม้อไฟโอ้ยว่าวมันถึงแน่คุณนาย
นี่ยังล่ะ
โป๊แตกโป๊แตก
ก็แม่ถ่ายวิดีโอตอนนี้โป๊แตกหม้อไฟโป๊แตกทะเล
ยูทูบค่อยจะแตกกับพ่อแม่นี่แหละ
<laughs> ฝั่งทางพุ่นก็เป็นสาวตะการฝั่งทางนี้เอื้อมแขนไปเอาซุปก็แบบเป็นแขก
ติ๊กร้านอะไร
อุดรหน้าใหญ่
เดี๋ยวตักเอง
ไปมามามา
แขกมันหนวกหูฮะ อีจอยเขามาสอบตกเหมือนแต่ห้าวสีเสือมันงำห้าเหมือน
กินข้างล่างไม่ได้เหรอ
กินกะยานี่แหละลูก
เออ
กินข้าวข้างบนไปกินเสร็จแล้วค่อยลงมาทอดบัฟเฟิลทอดกับกินเสร็จ
โอ้โห
มาร้านคุณชายอาหารแซ่บทุกอย่างไม่ผิดหวังนะคะขอบอกพนักงานเสิร์ฟก็สวย
คนตักให้คนเสิร์ฟนะคะ
คนเสิร์ฟคนคนคนตักให้ก็สวยเจ้าของวิดีโอ
ยิ้มเลยค่ะ
<laughs> เจ้าของยิ้มอย่างเดียว
ยิ้มเลย เออแต่ยนางสำลักซุปตายได้เหรอ
ของ
ไม่ต้องตักเราเดี๋ยวยายตักเองนั่งกินเลยลูก
นางนางนาง
นั่ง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 
อันนี้ก็ร้านคุณชายค่ะอาหารแซ่บทุกอย่างไม่ผิดหวังตอนนี้ก็เปิดในสวนบริการแล้วนะคะ แต่สวนเปิดแล้วตอนแรกห่อเสร็จพวกเธอเป็นนางในสวนฝนตกมาขึ้นมาเลยบ่ได้
เปิดแล้วเหรอในสวนยาย
อืม
แล้วมันจะไปนั่งในสวนนั่นก็ได้เอาไมีไปย่างไอ้ไปนั่นด้วย
มันอะไรมันเปียกลูกโตมันเปียกคนตรงเมื่อคืนเนี่ย อาทิตย์หนา กันพวกพี่นี่พวกพี่อ้อยมากกะสิจอง ข้างหลังสวน โอเคนะคะ
แม่ผัดไทยแม่มาทางนี้ผัดไทย
อาผัดไทย
มาผัดไทยทางนี้
ผัดไทยทางนี้ผัดไทยก็โป๊ะแตกแล้วก็โอ้ผัดไทย
อร่อยมากแซ่บมาก มีอะไรอีก
มึงสิได้กินบ่มึงนี่มึงตักอย่างเดียว <laughs>
ไข่
โอ้น่าสงสาร ใส่แต่หนูหนูมากินข้าวงูเลยเป็นพนักงานเสิร์ฟมันว่า <laughs> อาเมอร์เมเชียน
แต่มีลูกสาวอยู่ผู้เดียวเนาะ
เออให้ใส่เนี่ยสูโซเฟอร์ก็อยู่นี่ละ
เออแล้วพรุ่งนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะ
คนตักเขาก็อยู่นี่คน ขับรถก็อยู่นี่
มาอะไรอีกยำทะเลเผ็ด
แปดพนักงานเสิร์ฟกับสีเสือเจ็บปวดแห้ง
แซ่บๆไม่เอา
เออ
น้องดูสีแล้วไม่ไหวสีแดงแดงสีมีแต่แบบพริก
ก็บอกหกคนเขาจัดเต็มวสัน
อันนี้แหละกินผัดไทย
เอ้ย อมหน่อยมันสองนาทีเราลูก
ลงไอ้คลิป
เออตัวลงมาแม่กับเบิ้งเบิ้งแม่มากเบิ้งใครเอาเมียหลายๆเนี่ย
เออ
แม่จะได้กดไลค์
บ่เฮาเฮามากเบิ้งตัวเฮาเบิ้งแล้วเฮากับหัวไปนั่น
เออ
เออ เดี๋ยวจะติดไปเดี๋ยวละพ่อจะติดไล่สดอยู่สดอยู่ใช่ไหม
อะไรไป
ต้องคุณ
อย่าลืมอย่าลืมอ่ะแม่ถ้าถ้ากดไป